Top of the World วันนี้พูดถึงฮ่องกงทั้งทีต้องไม่พลาดไปสักการะวัดแชกงหรือวัดกังหันเพื่อขอพรทั้งสี่ประการและทำไมคนฮ่องกงถึงไปขอกู้เงินจากเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัมกู้เงินจากเจ้าแม่กวนอิมแล้วต้องใช้คืนหรือไม่วัดฮองฮัมมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นวัดเลือดมังกรติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้เป็นวันแรกของปีตามปฏิทินจีนก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ Happy ชิวอีก Day นะครับเพราะวันนี้คนจีนเรียกว่าวันชิวอีกผมอยู่กับทางโหราจารย์จากภาคีคนมองฟ้าต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับทั้งสองท่านนะครับอาจารย์กามลแล้วก็อาจารย์พงษ์พันธ์นะครับสวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ
สวัสดีครับ สิงเจียวยุอีสิงนี้หัวชัยนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันชีวิตทีนี้เมื่อวานนี้เราคุยกันเพราะว่าเราจะจัดทริปไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็ไปสักการะเสริมดวงกันในวันที่
ครับผม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็คุยกันเมื่อวานนี้ว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเป็นวันที่พระอาทิตย์ทำมุมตรงกับเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดีซึ่งเป็นวันแรกของการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเป็นวันที่ถ้าเราไปทำบุญไปเสริมบุญบารมีจะให้ผลกับเราแรงที่สุดเพราะว่าถือว่าเป็นอรุณรุ่งของปี
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะของทั้งปีเลย
ใช่ครับ
แล้วเราก็พูดถึงวัด หวังต้าเซียน
ครับ
นะครับ
เพราะว่าเราคุยกันเรื่องของการชงกันทัวร์นี้ที่เราไปด้วยกันเนี่ยคนทุกคนลูกทัวร์ทุกคนก็จะส่งวันเดือนปีเวลาเกิดมา
ให้เราล่วงหน้า
หากทางทีมคนมามองฟ้าเนี่ยครับก็จะไปคำนวณดวงจีนแล้วจะบอกว่ามีดวงจีนให้ทุกท่านแหละครับแล้วก็จะบอกว่า ปีนี้นักษัตรนี้ท่านชงอะไรแล้วก็จะไปไหว้เทพไทยสวยประจำปีเกิดองค์ไหนนะครับ
ทีนี้เพื่อที่คนที่อาจจะไม่ได้ดูเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับสรุปให้ฟังว่าวัดหวังต้าเซียนเนี่ยเราจะลงไปห้องลับใต้ดินด้วย
อ่า
ซึ่งจะมีเทพไทยสวยหกสิบองค์ที่กุมชะตาของคนทั้งโลกไว้เนี่ยคือแต่ละคนก็ผมเกิดปีวอกธาตุทองก็ต้องไปไหว้เทพไทยสวยในปีวอกธาตุทองในแต่ละปีนักษัตรก็จะแบ่งออกเป็นห้าธาตุนั่นคือสาเหตุที่มีเทพสิบสองคูณห้าเป็นหกสิบองค์ที่
ครับ
อ่าครับใช่ครับ
คุม ดวงชะตาของคนทั้งโลก
ครับ
แล้วเราก็ถามกันว่าไปหวังวัดหวังต้าเซียนเนี่ยผมต้องไปขออะไร
ก็หลักๆก็จะไปขอเรื่องสุขภาพเพราะว่าหวังต้าเซียนท่านเป็นเซียนที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาโรคสมัยโบราณนะครับเป็นในตำนานแต่ว่าคนฮ่องกงถือว่าวัดนี้เนี่ยขอได้ทุกเรื่องนะครับมีคำจีนเรียกว่า
ครับ
โยฉิวปี้ยิ่งนะครับแปลง่ายๆก็คือขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับก็ถ้าไปวัดนี้อยากได้อะไรก็ขอพรท่าน
ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นแปลว่าคือกล้าขอท่านก็กล้าให้
อ่าครับก็สมปรารถนาที่ขอนะครับ
นอกจากวัดหวังต้าเซียนแล้วเนี่ยไปฮ่องกงผมจะไปขอเงินน่ะ ขอได้ไหมครับ
ได้ครับ
เราจะพาไปครับ
ครับ
ที่วัดอะไรครับที่ไปขอเงิน
ก็ชื่อดังก็จะเป็นวัดฮองฮัมครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัมที่นั่นก็จะเป็น คนมักจะบอกว่าไปกู้เงินเจ้าแม่กวนอิมกัน
เฮ้ยถ้าผมไม่กู้ได้ไหมผมจะขอแบบขอแบบไม่ใช้อ่ะเพราะว่ากู้มีหนี้ก็ต้อง ก็ต้องจ่ายสิครับ
จริงๆก็คงเป็น กุศโลบายของวัดนะให้คนกลับไปทุกปี
คือ
<laughs> คือถ้าว่าถ้าได้สักผลสำเร็จต้องกลับไปคืนไปไปขอท่านเพิ่ม
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้คำว่ากู้แปลว่าไปขอแล้วก็กลับมานะครับอย่างเช่นปกติเนี่ยเราไปขอแล้วเราได้ใช่ไหมครับเราก็กลับมามาไหว้ใหม่นี่คือคำว่ากู้ของแบบนี้
ก็แก้บน ถ้าผมไปเที่ยวเนี่ยผมอาจจะไปขอกู้เจ้าแม่กวนอิมหนึ่งร้อยล้านให้ Around The World มี net profit ที่หนึ่งร้อยล้านแล้วพอเรากลับมาปุ๊บสมมติผมสมมติทำได้หนึ่งร้อยล้าน
ครับ
ผมก็กลับไปแล้วบอกว่า
กลับไปขอบคุณ
ขอเพิ่มวงเงินจากหนึ่งร้อยล้านเป็นห้าร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านแรกเนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของวงเงินกู้ห้าร้อยล้าน
ครับครับแล้วก็รีไฟแนนซ์
เราก็
เรา <laughs> ก็เรียกว่ารีไฟแนนซ์
คือปกติแล้วพอเราได้แล้วก็กลับไปขอบคุณใช่ไหมครับไปไหว้ไปขอบคุณแล้วก็ไปขอกู้เพิ่ม
ครับ เป็นวัดที่ operate เหมือนธนาคารสามารถที่จะไปกู้เงินได้เราทุกปีต้องกลับไปขอขยายวงเงินกู้เพิ่ม
เป็นเป็นธนาคารทางทางเบื้องบนทางจิตวิญญาณ
ขึ้นไปเรื่อยๆทั้งจิตวิญญาณ
ครับ
แต่ว่าเราพูดถึงว่าวัดอย่างวัดหวังต้าเซียนเนี่ยสร้างบนหลักของธาตุทั้งห้า
ใช่ครับสร้างบนหลัก
วัดฮองฮัมเนี่ยสร้าง
วัดทองคำที่มาเนี่ยมาจากที่ตอนที่เขาตัดถนนนะครับแล้วก็คนงานเจาะถนนแล้วพบว่ามีน้ำสีแดงไหลขึ้นมาและ
มีน้ำแดงพุ่งออกมา
น้ำแดงพุ่งขึ้นมาจะเป็นอะไรก็ตามเถอะแต่คนงานเขาเชื่อว่านี่คือเลือดมังกรแล้วก็สร้างวัดตรงนั้น
ถือว่ามีเป็นมีเส้นเลือดมีความอุดมสมบูรณ์
ความศักดิ์สิทธิ์ ครับ ครับ
ที่จะไปขอแล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม
ใช่ครับ
ซึ่งวัดนี้นี่ก็จะถือว่าเป็นวัดพุทธมหายานถูกไหมฮะเพราะว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิม
ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะวัดแรกวัดหวังต้าเซียนเนี่ยเป็นวัดลัทธิเต๋า
ใช่ครับเป็นเต่าครับครับ
ถูกไหมครับวัด เจ้าแม่กวนอิมเราจะไปขอกู้เงินกันที่นี่
ครับ ครับ
วงเงินไม่จำกัดนะครับแต่อธิษฐานกันเอาเอง
แล้วแต่คนครับให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับจริงๆเจ้าแม่กวนอิมเป็น ความเชื่อก่อนนะครับว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ที่เมตตาไม่ไม่มีประมาณก็คือเมตตากับสรรพสัตว์ขอเพียงเอ่ยชื่อท่านท่านก็จะช่วย
อืม
นะครับไม่มีเงื่อนไขนี่คือลักษณะของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ครับ นอกจากไปวัดหวังต้าเซียนไปวัดฮองฮัมใช่ไหมครับไปวัดอะไรครับ
ครับ แชกงนะครับอันนี้เรื่องโชคลาภก็จะไม่พลาดต้องไปที่แชกงหมิวนะครับ
แชกง แชกงก็คือวัดกังหัน
วัดกังหันคนไทยเรียกวัดกังหันนะครับกังหันสีใบพัดแชกงท่านเป็นแม่ทัพในยุคสมัยราชวงศ์ซ่งครับเป็นแม่ทัพที่ขึ้นชื่อว่ามีความสามารถในการรบสูงจงรักภักดีต่อฮ่องเต้แล้วก็เวลาไปรบที่ไหนท่านก็จะมีกังหันสี่ใบพัดเนี่ยติดไว้ด้านหน้านะครับเราก็นิยมไปหมุนกังหันกันกังหันของท่านมีสี่ใบพัดมีความหมายที่เรียกว่าได้พรสี่ประการนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะได้แต่อันที่หนึ่งคือเดินทางปลอดภัยอันที่สองคือโชคลาภไหลมาเทมานะครับอันที่สามคือสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อันที่สี่คือสมปรารถนาทุกประการนะครับก็เป็นสี่ใบพัด
อืม ผู้อันที่สี่นี่ได้ครบหมดเลยฮะ
ครับผมว่าอันที่สี่ไว้ cover ที่เหลือทั้งหมด
อันอันที่สี่นี่แบบรวมหมดเลยไม่ต้องมีสามอันแรกก็ได้ว่าอันที่สี่นี่สมปรารถนาทุกประการ
ครับ
นะครับแล้วเราไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเหมือนกันเพราะว่าเป็นวันที่ขออะไรก็จะได้แรงสุด
ครับ ครับ
ถ้าเป็นพัดลมก็คือติดเทอร์โบเลยแล้วที่วัดแชกงหมิวมีอะไรอีกบ้างครับท่าน
ส่วนใหญ่ก็จะต้องจะไปบูชา กังหันกลับมาครับบางคนเป็นแหวนกังหันบางคนเป็นจี้บางคนเป็นสร้อยบางคนก็เป็นมากังหันตั้งโต๊ะก็แล้วแต่ว่าจะถนัดอะไรครับทางวัดมีให้บูชาหรือว่าจะไปที่ร้านที่เป็นจิวเวลรี่ที่เชี่ยวชาญในการทำเฉพาะเรื่องนี้ก็มีแล้วมาปลุกเสกที่วัดก็ได้นะครับ
ครับ คือถ้าท่านไหนเนี่ยสามารถหากังหัน
ครับ
ที่เป็นรหัสสี่ใบพัดจากเมืองไทยสวยๆไปก็ได้หรือจะไปซื้อที่นั่น
ครับ
ที่นั่นก็ได้
แล้วก็เอาไปที่วัดแชกงให้เขาปลุกเสกให้แล้วปลุกเสกในวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด มีนากังหันก็จะมีพลังแรงกว่าปกติ
พิเศษกว่าปกติ
ก็อันนี้เชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะไปฮ่องกงกับเรานะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามาคุยลงรายละเอียดในทริปนี้กันต่อนะครับในโอกาสวันตรุษจีนนี่แหละก็จะพาไปเที่ยวแล้วก็คุยกันตามหลักของโหราศาสตร์แบบจีนผสมสากลนะครับพักกันสักครู่ครับ
จริงๆวัดบันโหมที่ที่ดังอีกอันคือมีการจุดธูปวงครับ
ธูปวงก็คือธูปที่เป็นเหมือนเหมือนยากันยุงอ่ะก็
แต่ว่าใหญ่กว่าเยอะนะครับถ้าถ้าวงใหญ่ๆก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ครับกว่าจะหมด
อ่า โห
เพราะเขาเชื่อไงเขาเชื่อว่าเวลาจุดธูปแบบนี้เนี่ยนะครับธูปจะค่อยๆไหม้ไปหมดใช่ไหมมันเหมือนกับความสำเร็จความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่นาน
ครับอันนี้แล้วแต่ศรัทธาครับอ่าอันนี้คือวัดมันโหมเทพเจ้าบุญบางบางคนเรียกหวนชางบางครับจะเป็นภาษาจีนกลางเทพเจ้าบูก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นเทพกวนอู
อ๋อก็จะมีเทพกวนอูเทพหวนชางอยู่ที่นี่
อ่านะครับ ครับ ครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อในช่วงที่สองของวันแรกของปีตามปฏิทินจีนกันนะครับหรือวันชิวอีกเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอาจารย์กามลและอาจารย์พงษ์พันธ์เนี่ยเราคุยกันว่าจะชวนไปเที่ยวฮ่องกงในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีนาคม เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถือว่าเป็นวันที่แรงที่สุดจะทำอะไรเนี่ยก็ <coughs> จะส่งผลแรงกับเราในแง่ของบุญกุศลก็จะได้ผลดีส่งเสริมชีวิตเราไปตลอดทั้งปีถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าไปกับ Around the World เนี่ยสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คืออาหารต้องอร่อยที่พักต้องสบาย ที่พักสบายเนี่ยแน่นอนว่าเราไปพักที่โรงแรมระดับ ห้า ดาวคือโรงแรมแลงแฮมซึ่งอยู่ตรงกลางแหล่งช้อปปิ้งที่บริเวณเกาลูนเลย ตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยท่านไหนที่อยากจะช้อปปิ้งก็สามารถจะเดินช้อปปิ้งในบริเวณรอบๆนั้นได้ นอกจากนั้นไปฮ่องกงทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องไปทานอาหารอร่อยๆระดับโลก เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปฮ่องกงก็คือบินไปเพียงเพื่อรับประทานอาหาร ในทริปนี้เนี่ยเราจะมีอาหารดังๆหลายมื้อเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมีอาหารที่มิชลินติดดาวให้ก็จะมีห่านย่างที่จะพาไปรับประทาน เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนี่ยนอกจากอิ่มบุญอิ่มใจ อิ่มกายแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือทุกอย่างจะอิ่มไปหมดนะครับ คุณพงษ์พันธ์แล้วก็
ก็ต้องอิ่มท้อง
อาจารย์กมลอิ่มท้องด้วย
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเราไปเสริมดวง เสริมดวงต้องชีวิตต้องดีตั้งแต่เริ่มต้น
เออมันจะไปโหยไม่ก็ไม่ได้เนอะ
ไม่ได้ครับ
จะไปเที่ยวแบบบำเพ็ญทุกขกริยามันก็ไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องเที่ยวแบบสบายๆนอนแบบสบาย
ใช่ แล้วกลับมามีเงินล้านมีเงินอย่างเงี้ย
ๆเออ
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เออ คือโรงแรมแลงแฮมเนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินชื่อ เพราะว่าคนมีตังที่หนีบ้านหนีเมืองไปบางครั้งก็ชอบไปพักอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนการการันตีว่าโรงแรมนี้มันต้องหรูอลังการแน่นอน แต่เราใช้เงินของตัวเราเองไปเที่ยวนะครับ ไม่ได้ไปใช้เงินที่โกงกินใครไปเที่ยวไปพักที่นี่นะครับ ก็ไปเที่ยวกันแบบสบายๆชิลๆนะครับ เราพูดถึงวัดไปแล้วหลายวัดที่เราจะไปเนี่ยนะครับ ไฮไลท์ก็คือวัดหวังต้าเซียนไปไหว้ เทพเจ้าที่กุมดวงชะตาของเราไปแก้ชง เราพูดถึงไปไปขอเงินหรือไปกู้เงินจากเจ้าแม่กวนอิมที่วัดฮองฮัมนะครับ
ครับ
เราก็ไปวัดแชกงหมิว
ครับ
มีวัดอะไรอีกบ้างครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับที่เราจะไป
อีกที่สำคัญก็คือตรงพระใหญ่ครับ พระใหญ่เทียนฐาน ตรงนั้นที่สำคัญคือจะมีลาน คือคำว่าเทียนฐานนั่นคือเป็นลานสักการะฟ้า เพราะจะเป็นเป็นที่ที่มีพลังหยาง พลังแห่งสวรรค์นะพลังงานดีๆเนี่ยอยู่ตรงนั้นเยอะ เป็นจุดรวมพลังที่เราเงยหน้าไปเห็นองค์พระขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถขอพรตั้งใจตรงนั้นเนี่ยถ้าเรามีรับพลังดีๆเนี่ยพรมักจะประสบความสำเร็จตรงนั้นนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนไปตรงนั้นหลายคนเคยไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปขอพรยังไง
ฮะ
จุดไหนเราจะไปบอกเล่ากันว่าจะทำยังไงให้สำเร็จนะครับครับ
อืม คือไปแต่ละวัดเนี่ยทางภาคีคนมองฟ้าหรือทางโหรที่ไปกับเราทุกคนเนี่ย
ครับ
จะบอกเราว่าจุดไหนเป็นอย่างไรบ้างจุดไหนต้องไหว้แบบไหนไหว้ให้ถูกพิธี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ถูกหลักของเขาให้ได้พลังอย่างเต็มที่ที่สุด
จริงๆผมมีเคล็ดการขอพรนะแบบทั่วๆไปนะ
ครับ
อ่าผมเคยสรุปว่าหลักการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมตั้งไว้สามเรื่องสามข้อนะครับเคล็ดข้อที่หนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราขอเนี่ยต้องชัดเจนพรที่เราต้องการเนี่ยต้องมีระบุได้ชัดเจนว่าเราอยากได้อะไร
อืม
พอเราระบุได้อย่างชัดเจนเนี่ยเราจะรู้สึกมีพลังกับมัน
เหมือนเราตั้งบริษัทอะมันต้องมี mission ให้ชัดเจน
อ่า อ่าต้องเป้าตั้งตั้งเป้าตั้งเป้า
ว่า mission เราคืออะไร
อ่ามี specific measurable อันนี้อันนี้คือเป็นหลักของการตั้งขอพรขอให้มันชัดเจนนั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับจุดที่ไปขอเนี่ยต้องเป็นจุดรับพลังสถานที่แต่ละแห่งจุดรับพลังไม่เหมือนกันอย่างที่พระใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ลานตรงกลางข้อที่สามก็คือตอนขอเนี่ยถ้าจะสำเร็จเนี่ยมักจะมีสัญญาณบางอย่างบอกว่ามันจะสำเร็จ
ยังไงฮะสัญญาณ
ภาษาไทยก็เรียกว่ามีนิมิตภาษาอังกฤษเรียกว่ามีทรายเช่นนะครับแดดเปรี้ยงๆอยู่พอเราขอพรเมฆครึ้ม
อ๋อหรืออย่างบางครั้งที่เราทำพิธีแล้วบางคนบอกว่าอัศจรรย์เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้นมา
อ่าอย่างนั้นใช่
อ่านั่นแหละครับ
หรือว่า
ครับ
อากาศนิ่งๆเราขอพรปุ๊บลมเย็นๆพัดมาให้เรารู้สึกได้สัมผัสถึงลมเย็นๆหรือว่าได้ยินเสียงนก
ฮะ
เสียงนกร้องแบบไพเราะไพเราะอันนี้ถือว่าสัญญาณดีหมด
เวลาขอเนี่ยเราจะช่วยตรวจสอบให้เพราะนั้นเราก็จะให้เขาเขียนมานะเราก็ช่วยตรวจสอบให้ว่าไอ้ที่เขาเขียนมันชัดเจนหรือยัง
นี่เกิดบางท่านบอกว่าไอ้เรื่องที่ผมขอเนี่ยมันวอห้ามันเป็นความลับได้ไหม
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ครับถ้าเป็นความ
ไม่บอกได้ไหม
ก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเราก็จะอธิบายเราก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณควรจะโฟกัสให้มันชัดเจนขึ้นยังไงแต่ถ้าใครบอกว่าเออเนี่ยไม่แน่ใจเลยอยากรู้ว่าขอเนี่ยพอหรือยังดีหรือยังมา
ไม่ต้องบอกครับ
ครับ
มาปรึกษาเราเพราะเราไปด้วยกัน
ครับ อืมครับคือเราไปเนี่ยก็จะมีโหราจารย์ไปหลายท่านนะครับที่จะไปกับเรา
ครับผม ครับคอยให้คำแนะนำตลอด
แล้วก็แต่ละคนก็จะไปไหว้ไปสักการะกันแบบ tailor-made อย่างที่บอกว่าเราดูดวงชะตาให้ก่อนจะเดินทางเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าหุ้ยไปกันตั้งแบบสามสิบท่านแล้วจะ
ครับ
มีเวลาอธิบายเหรอเพราะว่าเราก็จะมีผู้รู้ทางด้านการมองชะตาฟ้าไปบอกกับเราว่า แต่ละท่านควรจะทำอะไรยังไงบ้างอย่างทั่วถึงนะครับ
ครับผมดูแลกัน
คราวนี้ยังยังมี วัดที่เราจะไปไหว้กันอีกสองแห่งในในทริปนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราพูดไปแล้วสี่แห่งใช่ไหมครับเราพูดถึง หวังต้าเซียนแชกงหมิววัดพระเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมแล้วก็พระใหญ่เทียนถานสี่แล้วนะครับแห่งที่ห้าคือวัดหมั่นหมูนะครับวัดหมั่นหมูเป็นวัดเทพเจ้าบุญบู
ครับ
อ่าจุดเด่นก็คือว่าที่นี่จะขอพรจากเทพเจ้าฝ่ายบุญบุญคืออะไรบุญคือสติปัญญาความรู้วิชาการนะครับนี่คือเทพบุญแล้วก็เทพบูคือต้องมีบารมีลูกน้องเชื่อฟังมีบริวาร
อืม
อันนี้คือฝ่ายบูเวลาไปขอพรที่นี่ก็ได้ทั้งบุญทั้งบู
คืออย่างคนทำธุรกิจอย่างผมเนี่ย
บูก็อาจจะช่วยให้เวลาขายโครงการอะไรแล้วคนฟัง
ครับ
คนเขาอยากจะมาร่วมด้วยอยากจะอุดหนุน
คือคนดูทัวร์นี่รีบจองเข้ามาเต็มทันทีนี่ถือว่าเราชนะทางด้านบู
นี่แหละบู ชนะแล้วครับ
นะครับส่วนทางด้านบุญ
อ่านั้น เทพบุญก็คือเนี่ยครับเราคิดอะไรทำอะไรก็คิดคล่องแคล่ว
สามารถวางโปรแกรมทัวร์ได้แบบชาญฉลาด
ครับ
ถูกเป้าหมายคนเป๊ะ
ครับ vision ชัดเจน vision vision ถูกต้องกลยุทธ์ถูกต้องรวมถึงว่าถ้าคิดไม่ออกก็มีคนมาช่วยนะครับอ่า
อืม ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแต่ละท่านไปก็อาจจะทำธุรกิจหรือประกอบสัมมาชีพซึ่งแตกต่างกัน
ครับ
อาจารย์ก็อาจจะช่วยคิดด้วยว่าทางวิชาชีพของท่านเนี่ยบุญคืออะไรบู๊คืออะไร
จริงๆวัดหมันโหมที่ที่ดังอีกอันคือมีการจุดธูปวงครับ
ครับ
ธูปวงก็คือธูปที่เป็นเหมือนเหมือนยากันยุง
แต่ว่าใหญ่ไปเยอะนะครับถ้าถ้าวงใหญ่ๆก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์ครับกว่าจะหมด
อ่า โห
เพราะเขาเชื่อไงเขาเชื่อว่าเวลาจุดธูปแบบนี้เนี่ยนะครับธูปจะค่อยๆไหม้ไปหมดใช่ไหมมันเหมือนกับความสำเร็จความอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอยู่นาน
ครับอันนี้แล้วแต่ศรัทธาครับอ่าอันนี้คือวัดมันโหมเทพเจ้าบุญบางบางคนเรียกหวนชางบางครับจะเป็นภาษาจีนกลางเทพเจ้าบูก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นเทพกวนอู
อ๋อก็จะมีเทพกวนอูเทพหวนชางอยู่ที่นี่
อ่านะครับ ครับ ครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งที่เราจะไปกันอันนี้ผมว่าคนที่เคยไปฮ่องกงรู้จักคนไทยก็คือวัดทินหัวอ่าแต่คนไทยไม่ค่อยรู้จักชื่อนี้หรอกคนไทยจะรู้จักในชื่อวัดเจ้าแม่กวนอิมที่รีพาวส์เบย์
ครับ
อ๋อคือเจ้าแม่กวนอิมองค์ที่ยืนอยู่ริมทะเล
ใช่ครับ
ที่ลิพาเบย์
จริงๆชื่อวัดอ่านว่าทินโฮเทียนโฮ
เทียนโฮเทียนที่แปลว่าสวรรค์
เทียน ใช่โฮแปลว่าเจ้าพระแม่เป็นวัดพระแม่สวรรค์จริงๆพระแม่สวรรค์เนี่ยจะหมายถึงเจ้าแม่มาจูถ้าเราไปที่นั่นจะมีอยู่สององค์ขนาดใหญ่นะครับองค์เจ้าแม่กวนอิมจะยืนอยู่และจะมีองค์หนึ่งอ่าเป็นเจ้าแม่ที่ อยู่ในเครื่องทรงชุดจักรพรรดิแต่เป็นองค์นั่งนั่นคือเจ้าแม่มาจู หรือว่าถ้าเป็นภาษาแต้จิ๋วเรียกเจ้าแม่มาโจคนไทยมักจะเรียกกันในชื่อว่าท่านเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
อ่าเป็นเทพเจ้าที่คอยคุ้มครองคนเดินทางทางทะเล
คืออย่างจังหวัดที่ติดทะเลบ้านเราเนี่ยจะมีเจ้าแม่ทับทิมอยู่แทบทุกจังหวัดเลย
ใช่ครับ
นะครับอย่างผมไปสุไหงโกลกก็เจอเจ้าแม่มาจูที่นั่น
เป็น ครับครับเป็นเทพเจ้าของคนฮกเกี้ยนซึ่งคนของจีนเนี่ยเวลาจะเดินเรือมาทางทะเลจีนใต้มาทางไทยเนี่ยก็จะขึ้นท่าเรือที่ฮกเกี้ยนเป็นหลัก
นะครับ ครับ
นะครับที่นั่นก็มีเจ้าแม่กวนอิมอันนี้คนรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีจุดอธิษฐานถ้าคนเคยไปจะรู้ว่าจะมีจุดอธิษฐานเจ้าแม่กวนอิมที่ไปรับพลังเหมือนกัน
คือไม่ใช่สักแต่ว่าเห็นองค์เจ้าแม่พนมมือไหว้ก็
ครับ ครับ
ขอต้องไปถึงจุดที่จะจะขอ
ครับ ครับที่วัดทำ mark ไว้เรียบร้อยแล้วว่าให้จุดตรงไหนนะครับ
ครับ
แล้วก็องค์ใหญ่ๆคือเจ้าแม่เจ้าแม่ทับทิมหรือว่าเจ้าแม่มาจู ก็จะขอพรเรื่องของการค้าขาย เพราะว่าการเดินทางทางทะเลมันคือการค้าขาย
อืม
จะเป็นคนที่ทำธุรกิจก็จะจะนิยมไปขอพรจากท่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็องค์อื่นๆประกอบอยู่ในวัด ถ้าเกิดคนคุ้นเคยจะมีไฉสิงเอี้ยะ นะครับที่จะเอามักจะเอาธนบัตร
อ่า
เราจะเตรียมธนบัตรใหม่ๆที่มีเลขมงคล
ไปทำพิธีกัน
แล้วก็ไปลูบองค์ไฉสิงเอี้ยะไฉสิงเอี้ยะคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าธนบัตรนี้เป็นธนบัตรขวัญถุง เป็นธนบัตรนำโชคติดกระเป๋าเพื่อให้มีโชคลาภเข้ามา
ครับ ครับ
ก็ทำที่นั่นได้นะครับ
ทีนี้คุยกันมาในกี่วัดแล้วนะครับ
หกครับ
หกครับ
หกวัด
ครับ
ทีนี้ คุณพงษ์พันธ์บอกว่าเวลาไปขออะไรเนี่ยต้อง <coughs> ตั้งเป้าในการขอมี mission ชัดเจน
ครับ
ครับ
เราอย่าขอเยอะแต่ถ้าเราไปหกวัดเนี่ยขอวัดละอย่างได้ไหมครับหรือหรือหกวัดควรจะขออย่างเดียว
แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่แต่ละท่านเลยครับ
มัน
ขออย่างเดียวก็พลังก็สูงมากกว่าปกติ
แต่อย่าลืมสิ่งที่ขอใช่ไหมว่าเราขออะไรไว้
ครับหลังๆผมผมจดครับ
จ
<laughs> หลังๆผมจดไว้ในมือถือเลย
นี่ไงผมค่อยบอกว่าเวลาไปเนี่ยผมก็เลยให้เขียนใส่กระดาษ ครับหรือไม่ก็พิมพ์ใส่ในโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมเอาไปไปทีไรแล้วก็อธิษฐานขอให้มันซ้ำๆคือพลังเนี่ยจะเกิดจากการซ้ำๆเหมือนเราทาสีอะเราทาสีซ้ำๆเนี่ยมันก็เข้มข้นมันก็ชัดเจน
อืม อ่า ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสรุปหกวัดที่เราไปไล่ตั้งแต่วัดหวังต้าเซียนถ้าผมจะพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าไปวัดหวังต้าเซียนเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อไปที่ห้องลับใต้ดินไป
ใช่
สักการะเทพเจ้าผู้กุมดวงชะตาของเราไว้
ครับ
ให้ชีวิตของเราราบรื่นเนื่องจากว่าเราชงอะไรก็ตามชงไม่ชงก็ตามเราไปขอให้เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาเราเนี่ยคุ้มครองเราให้ให้ปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีที่สดใสรุ่งเรือง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือที่วัด หวังต้าเซียน
ครับ
นะครับวัดที่สองที่เราไปก็คือวัดชายกงหมิว
ครับ
อันนี้ก็จะไปขอพรให้ ขออะไรดีอันนี้ขอพรให้สำเร็จ
พรสี่ประการ
ทุกประการ
ครับ
พรที่สี่ที่สำคัญที่สุดเลย
ครับ
นะครับเราก็ไปวัดฮองฮัมเพื่อจะไปกู้เงิน
ครับ
ไปขอวงเงินกู้สินเชื่อ Lady Credit นะครับจากทางเจ้าแม่กวนอิมที่นั่นแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมที่ให้ไม่จำกัดนะครับคือขอกู้แล้วเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกผมเฮ้ยไปกู้เงินแล้วผมต้องใช้คืนหรือเปล่าผมกู้แล้วผมไม่ใช้เบี้ยวหนี้หรือเปล่า เมื่อสักครู่ทั้งสองท่านบอกแล้วว่ากู้แล้วเนี่ยปีหน้าไปกู้เพิ่มไปขอวงเงินเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยวงเงินเก่าก็ยังไม่ต้องใช้ไปขอกู้เพิ่มไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีนะครับที่วัดฮ่องฮัมแล้วก็ไปขอพรจากฟ้าที่
ครับ
หอเทียนฐานคือวัดเทียนฐาน
วัดเทียนฐานนะครับไปขอพรจากฟ้าที่วัดเทียนฐานแล้วก็ไปขอเรื่องบุญเรื่องบู๊คือเรื่องสติปัญญาเรื่องบุญญาบารมีในการทำงานที่
วัดมันหมู
วัดหมันโหมถูกไหมครับแล้วก็ <coughs> อย่างสุดท้ายที่จะไปขอก็คือที่ เรื่องการค้าขายให้ประสบความสำเร็จ
ครับก็ขอพรเจ้าแม่ทับทิมเจ้าแม่มาจุนะครับแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมอีกที่นั่นที่วัดทินหัว
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่สนใจจะไปเที่ยวกับ Around The World นะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อกับเราได้เพราะว่าอย่างที่เราเรียนตั้งแต่แรกว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันแรกที่เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเป็นวันแรกซึ่งสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เป็นวันที่พระอาทิตย์ตรงกับเส้นศูนย์สูตรของโลกพอดีกลางวันและกลางคืนเท่ากันเป๊ะนะฮะแล้วก็ไปขออะไรไปทำอะไรดีๆในวันนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ส่งผลแรงตลอดทั้งปีนี้นะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจจะไปกับเรา
ใช่ครับใช่
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นการเปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับนอกจากนั้นเนี่ย Around the World เราก็จะมีอีกหลายทัวร์เลยนะครับที่จะไปเที่ยวในช่วงฤดูใบไม้ผลิไม่ว่าจะไปนั่งเรือ Diamond Princess Cruise ที่ญี่ปุ่นเพื่อดูดอกซากุระบานสวยๆในเดือนมีนาคมก็จะวิ่งในเส้นทางทางป่าตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับผ่านทางเกาะคิวชูแล้วก็ตีกลับมาที่โตเกียวเข้าออกโตเกียวหรือในเดือนเมษายนเนี่ยจะตีขึ้นจากเหนือตีขึ้นจากโตเกียวขึ้นไปทางเหนือเพื่อไปชมใบไม้ผลิดูดอกซากุระบานดอกแอปเปิลบานทางเหนือไล่ตั้งแต่เมืองเอ่ออิวาเตะขึ้นไปเมืองอาโอโมริเมืองอากิตะแล้วก็ต่อไปถึงเกาหลีใต้แล้วก็เรือก็จะตีอ้อมกลับมาทริปเดือนเมษายนเนี่ยจะเป็นทริปที่เส้นทางการเดินเรือของ Diamond Princess เนี่ยถือว่าเดิน ทางรอบ ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้ก็จะไปในช่วงใบไม้ผลินะครับซึ่งเรามีหลายทริปเลยครับต้องเรียนอาจารย์ทั้งสองซึ่งตอนไปขอพรขอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกงเนี่ยก็คงขอให้ทุกทริปเนี่ยเราเต็มสมบูรณ์ทุกทริปแล้วก็ตอนไปขอพรเรื่องบุญเรื่องบูเนี่ยขอให้ทาง
ครับ
Around the World เรามีสมองที่ชาญฉลาดวางแผนทริปได้เป็นอย่างดีเต็มทุกทริปแล้วก็ขอพรให้ ตอนที่คุณธีระคุณธีระเขาจะไปดูแสงเหนือกับเราด้วย
อืมครับ
ซึ่งจะไปดูแสงเหนือกันที่ฟินแลนด์ในเดือนมีนาคมเหมือนกันเนี่ยนะครับซึ่งก็ขอพรให้เราสามารถที่จะเห็นแสงเหนือกันได้แบบเต็มๆเพราะทริปนั้นเนี่ยจะได้ไปทั้งชมแสงเหนือได้ทั้งไปจับปูอลาสก้าคือ king crab ที่นู่นนะครับแล้วก็ไปนอนที่อิกลูหลังคากระจกสามารถมองเห็นดาวเต็มท้องฟ้าได้นะครับก็เป็นทริปที่หลากหลายซึ่งเราดูก็จะมีทริปให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรออกมาโดยตลอดตลอดนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูทริปต่างๆของเรานะครับได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดมาจองทัวร์กับเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับที่มา
ครับ ครับ
ให้ความรู้กับเราในวันตรุษจีนนะครับ แล้วก็อาจารย์ให้พรกับคนดูนิดหนึ่งว่าตรุษจีนจะให้พรอะไร
ครับผมตรุษจีนนะครับเป็น วันแรกวันดีนะครับก็ขอให้เริ่มวันดีแล้วก็ดีไปตลอดทั้งปีนะครับด้วยเงินทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงชีวิตมีความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้านนะครับ
อาจารย์บ้างไหมครับ
ครับก็ ใช้พรข้อที่สี่ของแชกงหมิวแล้วกันครับขอให้ทุกท่านสมหวังสมปรารถนาทุกประการในเทศกาลตรุษจีนปีใหม่นะครับ
ครับ อย่าลืมรีบจองไปฮ่องกงกับเรานะครับ วันนี้เราทั้งสามคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ